ราคาทองคำยังพุ่งสูงไม่หยุดเลยนะครับ ทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรจะพุ่งสูงหรือจะหดตัวลง ลองฟังบทวิเคราะห์จากนักลงทุนระดับโลกกันดีกว่าครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ชีวิตทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้จะพูดถึงสิ่งที่หลายคนรอคอยนั่นคือทองคำนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์หลายๆที่ของโลกใบนี้นะครับนักลงทุนระดับโลกเอ่ยหรือนักวิเคราะห์ระดับโลกเอ่ยว่าเขามองมุมมองทองอย่างไรบ้างเพื่อเป็นไอเดียให้คุณได้ลองปรับใช้ของคุณดูนะครับล่าสุดนะครับราคาทองคำเนี่ยครับพุ่งไม่หยุดเลยนะครับ นายกสมาคมค้าทองเนี่ยเก็งราคาทะลุ สองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งตอนที่ผมรายงานอยู่นี้ราคาทองอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับผม ซึ่งหากพูดถึงเหตุผลที่ทำให้ราคาทองคำเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับทางนักวิเคราะห์เองก็บอกนะครับว่าเออมันมีปัจจัยเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่นานาประเทศอย่างเช่นบราซิลหรืออินเดียหรืออิหร่านเองหลายๆที่เองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการระบาดอย่างหนักหน่วงนะครับและต้องทำการพิมพ์เงินอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อจะอุ้มธุรกิจช่วยเหลือประชาชนนะครับนั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่เติบโตสูงได้มากกว่านี้อีกครับและหากมองดูกราฟของทองคำเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยครับก็ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญต่อ Troy Ounce นะก็ถือว่าสูงมากทดสอบ New High และกำลังวัดใจว่าจะ break ได้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งเทรนด์เนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเติบโตกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก่อนที่จะไปฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ระดับโลกหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็อยากให้นะฮะเออใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยเนาะอาจจะมีมุมมองที่โน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่งเพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับและมุมมองพวกนี้นี่เป็นการมองระยะยาวไม่ได้เน้นเก็งกำไรระยะสั้นนะฮะงั้นถ้าคุณเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะมีผิดพลาดได้ครับนักวิเคราะห์ท่านแรกเนี่ยก็คือเจมส์ริกการ์ดนั่นเองนะครับก็เป็นอดีต ซี ไอ เอ แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์โหนักการเงินชื่อดังของโลกใบนี้เลยนะครับซึ่งเขาก็ได้ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้ซื้อทองคำที่ต่ำกว่า สองพัน เหรียญเป็นครั้งสุดท้ายโอกาสสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็คือเขามองว่าอนาคตราคาทองคำจะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเจมส์เนี่ยก็เป็นคนที่มีมุมมองบวกต่อทองคำนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเงินทั้งโลกมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆถ้าจะเอาทองคำไป back เนี่ยนะครับกับเงินที่มีปริมาณมากเนี่ยต้องเป็นต้องใช้ถึง แปดพัน เหรียญนะครับโดย back แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ถูกพิมพ์จาก สี่ แบงก์ธนาคารกลางใหญ่ของโลกเช่นธนาคารกลางอเมริกานะครับธนาคารกลางยุโรปนะฮะธนาคารกลางของญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารกลางของจีนครับซึ่งแค่สี่แบงก์นี้ที่พิมพ์เงินออกมาเนี่ยต้องใช้ทองคำหนุนหลังกว่า แปดพัน เหรียญนะครับถึงจะเหมาะสมนะฮะดังนั้นเหตุผลหลักๆที่เจมส์ริการ์ดเนี่ยมองว่ามันจะราคาขึ้นนะครับด้วยเหตุผลอันเดียวกันเลยนั่นคือการที่เพิ่มปริมาณของเงินในระบบนะครับจากการพิมพ์เงินเข้าอย่างมหาศาลครับคือยิ่งนานไปนานไปเนี่ย fundamental หรือพื้นฐานความแข็งแกร่งของทองคำเนี่ยจะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับปริมาณเงินตราในระบบเนี่ยครับมันสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับทองคำนะแล้วก็ฉีกไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นทองคำที่คุณเห็นสูงตอนนี้เนี่ยก็ยังยัง under value อยู่นะครับอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทองคำกับรัฐบาลนะครับเจมส์บอกว่านะครับว่ารัฐบาลเองหรือว่าธนาคารกลางเองเนี่ยจะพยายามดูถูกทองคำนะฮะหรือทำให้มันดู ก็แก๊กดูแบบเอ้ยไม่น่าสนใจเลยเป็นสิ่งที่เออเนิบๆไม่ออกลูกออกหลานอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเรื่องของรัฐบาลหรือผู้ที่บริหารการเงินในประเทศเนี่ยจำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะทองคำเองก็เป็นปริปักษ์กับเงินสกุลท้องถิ่นของเขาเช่นเดียวกันครับหากรัฐบาลหรือธนาคารกลางจะรักษาเสถียรภาพทางการเงินได้จำเป็นต้องให้คนในประเทศใช้เงินสกุลท้องถิ่นเงินสกุลตัวเองเพื่อที่จะขึ้นราคาดอกเบี้ยนะครับหรือเพิ่มปริมาณลดปริมาณ manipulate เรื่องของการเงินได้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เงิน local นะฮะแต่ถ้าคนส่วนใหญ่หรือคนในประเทศถือ สกุลเงินที่เป็นปรปักษ์อาจจะเป็นเงินต่างประเทศหรือเป็นทองคำเนี่ยครับทำให้การบริหารทั้งอย่างมันจะยากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็มีความย้อนแย้งหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นคือธนาคารกลางทั่วโลกนะต่างสะสมทองคำที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่พยายามให้คนในประเทศเนี่ยเชื่อมั่นในเงินสกุลของตัวเองเพราะถ้าหากคนเชื่อมั่นทองคำมากเกินไปหรืออีกทางกลับกันเนี่ยคนไม่เชื่อมั่นในสกุลตัวเองมากเกินไปเงินทั้งหมดก็จะไหลเข้าสู่ทองคำพอเห็นภาพนี้เขาจะถูกทิ้งเงินทำให้เงินเนี่ยสูญเสียมูลค่าอย่างรวดเร็วครับเมื่อเทียบกับทองคำนะมองอีกมุมหนึ่งให้เห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับเจมบอกว่ามันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนครับถ้าหากรัฐบาลเชื่อมั่นทองมากเกินไปเนี่ยประชาชนก็จะเสื่อมค่าในเงินสกุลตัวเองทำให้ทุกอย่างมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับแต่เจมเองก็แอบเหน็บเล็กน้อยนะก็บอกว่าขนาดเฟดเองเนี่ยยังไม่เชื่อมั่นในเงินสกุลของเขาเลยนะเพราะมีบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ได้บอกมาว่าเฟดก็ไม่สามารถพิมพ์เงินได้มากกว่านี้ทุกอย่างมันมีเพดานมีข้อจำกัดของการอัดฉีดหรือการพิมพ์เงินนะครับมีประเด็นหนึ่งเรื่องของทองคำที่น่าสนใจที่อยากจะอัปเดตให้ฟังกันนะครับนั่นคือในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับทาง บี ไอ เอส นะครับ Bank of International Settlement นะฮะชื่อท้ายคือธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์ก็คือเรียกว่าเป็นพ่อของแบงก์ชาติทั่วโลกนั่นเองเป็นผู้คุมแบงก์ชาติทั่วโลกนั่นเองครับที่ออกกฎเกณฑ์ที่ชื่อว่าบาเซลสามออกมานะครับซึ่งกฎเกณฑ์นี้นะครับก็ได้ให้ทองคำเนี่ยเป็น tier หนึ่งนะครับก็คือเป็นความมั่นคงสูงสุดนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ tier สามนะครับแต่ที่ บี ไอ เอส เนี่ยครับออกกฎเกณฑ์นี้ออกมาเนี่ยครับก็ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกก็ชัดเจนนะครับก็นำเข้าทองคำกันอย่างเรื่อยๆหลังจากประกาศกฎนี้มาครับซึ่งหากให้วิเคราะห์ถึงมุมมองนี้ก็จะเห็นภาพนะครับว่าทองคำก็จะเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของความมั่นคงที่ธนาคารกลางทั่วโลกหรือว่าคนทั้งโลกสถาบันการเงินกฎเกณฑ์ทางการเงินรองรับนะครับคุณจะเริ่มเห็นความย้อนแย้งใช่ไหมครับธนาคารกลางทั่วโลกชอบทองคำหรือว่าเอาทองคำมา back แต่อยากให้ประชาชนเนี่ยนะครับใช้เงิน local เงินสกุลท้องถิ่นนั่นเองครับต่อมามาดูมุมมองของเจ้าของ hedge fund ชั้นนำอันดับโลกคนหนึ่งนะที่มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะแตะถึง สามพัน ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ใน สามถึงห้า ปีนะครับซึ่งนายคนนี้ชื่อว่าเดโก้นะครับพาริล่านะครับเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่ชื่อว่า คลอดิก้าอินนิโอนะฮะถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับซึ่งมีมูลค่ากว่า สี่จุดแสนล้านดอลลาร์นะครับและสร้างผลตอบแทนถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบ นะครับการที่เขาออกมาวิเคราะห์ว่าทองคำจะพุ่งถึง สามพัน เหรียญถึง ห้าพัน เหรียญต่อทรอยออนภายใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับก็ให้มุมมองที่ค่อนข้างคล้ายกับหลายๆท่านนั่นคือปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับและอีกอย่างนึงที่เขาเห็นภาพคือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยครับมัน too big to fail นะฮะหรือว่ามันใหญ่เกินที่จะพังที่จะล้มไปดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ รัฐบาลหรือธนาคารกลางจะเป็นต้องอัดฉีดเงินเพื่ออุ้มพวกนี้มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ การที่อัดฉีดทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาไม่ล้มเพื่อให้บริษัทใหญ่ๆไม่ล้ม มันก็เป็นการผิดวินัยทางการเงินทำให้ความน่าเชื่อถือของเงินสกุลท้องถิ่นของเขาหรือเงินดอลลาร์เองเนี่ยเฮ้ยต่างถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงนะครับ แล้วหากมองถึงเรื่องของเงินเฟ้อครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างสูงเลยครับ เพราะว่าอย่างนี้ฮะเราต้อง get ภาพก่อนนะครับว่าการที่จะลดเงินเฟ้อลดลดความร้อนแรงเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นต้องเพิ่มดอกเบี้ย แต่ว่าด้วยตอนที่ตอนนี้เนี่ยนะครับบริษัทต่างๆชั้นนำทั่วโลกเนี่ยต่างก็เสพติดภาระหนี้ค่อนข้างสูงในช่วงโควิดเนี่ยครับถ้าเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงที่จะล้มคลืนไม่ได้เลยนะครับ มันชวนให้นึกถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มอัตราดอกเบี้ยสูงเพื่อเบรกความร้อนแรงฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์หรือการกู้เงินที่มากมายเนี่ยทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นพังคลืนลงมาเลยครับหน้าตาวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับนั่นคือบริษัทชั้นนำของโลกหลายบริษัทเนี่ยต่างก็มีปริมาณหนี้ที่มหาศาลนั้นการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยมันหลีกเลี่ยงการล้มคลืนไม่ได้เลยครับและอีกคนหนึ่งก็คือนายไมค์เมลานี่นะครับก็เป็นกูรูชื่อดังนะที่ผู้ก่อตั้ง gold and silver dot com นะก็มีความโน้มเอียงเรื่องของทองคำเขาก็เชียร์ทองคำมานานแล้วแหละว่าปริมาณเงินในระบบมันสูงขึ้น debt cycle ที่แบบต้องถึงวันครบวันจบแล้ว ยังไงการเปลี่ยนผ่านของ wealth cycle เนี่ยครับก็ต้องเกิดขึ้นแล้วเขาก็ bet นะครับเดิมพันในทองคำมานานนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจนั่นคือ ถ้าเปรียบเทียบทองคำกับ fiat currency เนี่ยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ทองคำชนะตลอดเลยนะครับ ก็ ยี่สิบ ปีเนี่ยทองคำเติบโตสูงกว่า fiat currency ถึง สิบแปด ใน ยี่สิบ ครั้งครับ หากคุณได้ดูตามรูปคุณจะเห็นภาพนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยครับเมื่อทองคำไปเปรียบเทียบกับเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยทองคำดูบวกหรือสีเขียวทุกปีเลยเห็นไหมครับทุกปีเลยนะอาจจะมี dip บ้าง แต่จะมีปี สองพันสิบสาม ที่ทองคำเนี่ยย่อนะครับก็ทำให้ติดลบเมื่อเปรียบเทียบกับเงินตราสกุลต่างๆ ทั่วโลกแล้วกันเนาะแต่เห็นไหมครับว่า ยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยมี สิบแปด ปีที่ชนะ และมี สอง ปีที่แพ้เงิน fiat นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองเป็นระยะยาวยาว long run เนี่ยนะครับในทองคำก็จะรักษาและเติบโตอย่างนี้ได้ อันนี้เป็นมุมมองของนายไมค์เมโลนี่นะครับก็จากบทวิเคราะห์ของนักลงทุนดังๆระดับโลกที่ที่พูดให้ฟังนะครับก็จะเห็นภาพว่าทุกคนมีมุมมองคล้ายๆกันนั่นคือว่าการที่เงินในระบบถูกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับการที่แบบต้องอัดฉีดเงินเพื่ออุ้มจากต่างๆเนี่ยมันทำให้ความน่าเชื่อถือนะครับหรือการด้อยค่าของเงินเนี่ยเกิดขึ้นครับดังนั้นเนี่ยทุก currency เองไม่มีทางเลือกนอกจากจะพิมพ์เงินอุดหนุนอัดฉีดอุ้มนะฮะและการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับซึ่งเอาจริงการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นทิศทางตรงข้ามกับราคาทองคำถ้าหากดอกเบี้ยสูงหมายความว่าคุณมีการลงทุนอื่นที่น่าสนใจกว่าทองคำอย่างเช่นฝากธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยสูงพันธบัตรก็ดอกเบี้ยสูงถูกไหมฮะถ้าดอกเบี้ยสูงจะเป็นขาลงกับทองคำอ่ะเห็นภาพง่ายๆนะแต่ถ้าดอกเบี้ยต่ำมันเป็น สิ่งที่ดีกับทองคำเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยต่ำคุณฝากแบงก์ก็แทบจะไม่ได้ดอกเบี้ยถือทองคำดูดีกว่าและแถมทุกคนก็เอาเงินออกมาใช้ออกมาใช้จ่ายหรือการเงินเฟ้อเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทองคำจะ ดำเนินการหรือว่าเติบโตได้ดีนะครับในภาวะดอกเบี้ยต่ำและซึ่งเขาก็มองว่าอนาคตดอกเบี้ยยังจะต่ำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่สามารถขึ้นได้หาขึ้นได้ไหมได้แต่ต้องแลกกับการล้มละลายของบริษัทต่างๆทั่วโลกเลยครับแต่สุดท้ายที่จะบอกกันก็คือว่าอย่าไปเดิมพันทองคำขาเดียวทุกคนต้องกระจายความเสี่ยงตามมุมมองของ Radio นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี ทรัพย์สินหลายตัวที่ก็มา hedging เหมือนกันไม่ใช่แค่ทองคำอย่างเดียวอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นหุ้น tech บางคนบอกหุ้น tech ก็มาบางคนอาจจะเป็นสกุลคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่าอันนี้ก็ลองดูว่ามันมีหลายตัวที่เป็นปัจจัยอยากให้ทุกคน manage ความเสี่ยงอย่าไปทุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งให้คุณจัดการความเสี่ยงด้วยตัวคุณเองด้วยนะครับสุดท้ายนะครับทองคำจะขึ้นจะลงในระยะสั้นเนี่ยคงไม่มีใครตอบได้เนาะที่พูดมาก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคล จากหลายๆที่เป็นมุมมองส่วนตัวซึ่งอาจจะมีความโน้มเอียงอาจจะไม่เป็นกลางนะอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอย่าเบสเริ่มพันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ management พอร์ตของคุณให้ดีเนาะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้มาชี้นำหรือปั่นทองอะไรแต่อยากให้คุณได้ความรู้และความเข้าใจของการลงทุนทองคำเพื่อประกันความเสี่ยงนั่นเองนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบหวังว่าจะได้ความรู้ได้ประโยชน์จากคลิปของผมนะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะแล้วทุกคลิปที่ทำมาก็เพื่อให้ทุกคนมีความรู้ทางการเงินที่ดีขึ้นก็เพราะว่าจะได้ปกป้องความมั่งคั่งของตัวเองได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.